สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิทยาแก้วบุตรดีนะครับ นักศึกษาสาขาวิศวกรรมพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะครับ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์หกสอง นะครับ วิชาปฏิบัติการเขียนโปรแกรมประยุกต์สำหรับวิศวกรรมพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับ สอนโดยท่านอาจารย์ดรประสิทธิ์ นางทินนะครับ วันนี้นะครับก็ได้นำโปรแกรม PYTHON นะครับจากสัปดาห์ก่อนนะครับ อาจารย์ให้มาศึกษานะครับ เรื่องของการใช้โปรแกรมนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะนำมาใช้วันนี้ก็คือการคำนวณหาสมรรถนะของแหนบนะครับ โดยใช้โปรแกรม PYTHON นะครับ ประโยชน์ของโปรแกรมนะครับ ก็คือลดระยะเวลาขั้นตอนในการคำนวณนะครับ แล้วก็ลดความผิดพลาดในการคำนวณนะครับ ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมได้ทำการทดลองเขียนนะครับ จากการที่ลองผิดลองถูกหลายครั้งนะครับ ก็ออกมาเป็นสมการนะครับ ตามที่ได้แสดงใน PowerPoint นะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะครับ ก็ที่นำมาคำนวณนะครับผมจะลองรันโปรแกรมให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะอาจจะไม่ขึ้นหน้าจอที่ โอ บี เอส Studio นะครับ ก็ ก็คือรันได้ปกตินะครับ อันนี้ผมจะลองใส่ความหนาแหนบนะครับ เป็น สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ calculate นะครับ ผมตั้งหัวข้อ calculate ว่าสมรรถนะของแหนบนะครับ แล้วก็จะได้สมการด้านล่างนะครับ ก็แทนสูตรเข้าไปใน PYTHON นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือคำนวณออกมาให้นะครับ ก็คือการรับน้ำหนักของแหนบหนึ่งข้างนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่จุดสี่หก กิโลกรัมนะครับ ก็สำหรับผมก็จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่แนะนำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ให้คำปรึกษาแล้วก็แม้กระทั่งการใช้ โอ บี เอส นะครับ ของโปรแกรมวิดีโอตัดต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ